เรื่องของการต่อคิวมันมีความสำคัญว่าหนึ่งรถติดเวลาหรือคนไทยรักสบายด้วย ถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยมีวินัยต่อแถวเคารพในตัวเองเคารพในผู้อื่น มันต่อยอดไปถึงโตไปก็ไม่โกง รับจ้างต่อคิวคอนเสิร์ตรองเท้าคอนโดต่อคิวโรงพยาบาลทำพาสปอร์ตซื้อของแบรนด์เนมเครื่องสำอางรับหมดค่ะรูปแบบของการทำงานนะคะเช่นบัตรคอนเสิร์ตถ้ามีลูกค้าบอกมาว่าอยากได้บัตรคอนเสิร์ตก็จะดูแล้วว่าความฮอตมันขนาดไหนก็จะคุยกับลูกค้าว่าราคาเท่านี้พอลูกค้าโอเคปุ๊บ confirm เราก็จะส่งทีมงานไป survey ละห้างไหนที่ขายแล้วห้างไหนที่เรามีโอกาสที่วันจริงลูกค้าเนี่ยสามารถมาสลับตัวได้หรือโอนตังมาให้เราซื้อบัตรได้
กว่าจะได้คิวเห็นว่าอีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
สองสามชั่วโมงใช่ครับ
มาประมาณห้าทุ่มได้กินตอนตีสอง
เรารู้ป่ะเดี๋ยวนี้มีแบบรับจ้างต่อคิวอ่ะ
ไม่นะ
รู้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 
เออคิดคิดยังไงกับการรับจ้างต่อคิว
มันก็กลายเป็นว่าเวลาก็เป็นการซื้อขายได้ ถ้าเวลาของคนถูกซื้อขาย นั่นก็หมายถึงความเหลื่อมล้ำของของคนที่มีเงินมากกว่า ก็สามารถจ้างคนที่รายได้น้อยกว่าอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้บัตรนี้บัตรนี้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ เห็นว่าคนเราต้องอดทนขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อให้ได้เงิน
พี่มองว่าสำคัญอย่างลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเขาเปิดขายคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยบินมาต้องเสียค่าตั๋วนะบินกลับที่พักอีกอะไรอีกแม้แต่คนในกรุงเทพเองจะไปทองหล่อให้ทันเวลาอย่างเงี้ยยากมากนะร้านเปิดห้าโมงไปสองทุ่มสามทุ่มตอนที่ผับเปิดแล้วเงี้ยไม่ได้กินแน่นอนแต่ว่าเราจ่ายเราแค่หลักร้อยหลักพันอะเราสามารถจะบริหารจัดการให้คุณได้หมดอันนี้คือมันอำนวยความสะดวกเข้าใจได้นะคะว่าแบบคนเสียผลประโยชน์ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไม่แฟร์เลยเปิดขายวันนี้แต่คุณไปก่อนสามวันแต่เอาเข้าจริงอ่ะถ้าคุณอยากได้จริงๆอ่ะคุณก็ต้องไปอย่างนั้นหรือคือเราทำงานอ่ะเวลาแลกเงินเป็นแรงต้นทุนเราอ่ะที่เราไปอยู่จริงไม่ใช่ว่าคนอื่นอยู่แล้วแล้วเราไปแทรกอย่างเงี้ยอันนี้คือน่าเกลียดมากนะมองว่าวินัยในการต่อคิวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตก็สำคัญกับสังคมแล้วก็โลกใบนี้มากนะคือผู้จัดอ่ะอยากจะให้คนกรูเข้าไปเหรอแล้วเหยียบกันหัวล้างข้างแตกเหรอพี่ก็ไม่โอเคนะพี่ว่ามันยังจะดีสักกว่าที่มีคนจัดการให้แบบเออเข้าไปให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีกว่าใครวิ่งมาก่อนคือคิวแรกอาจจะเกิดการวุ่นวายจลาจลเหมือนที่มีหลายๆข่าวที่เกิดขึ้นพี่อ่ะจะสั่งทีมงานเสมอว่าเราต้องทำให้ถูกต้องไม่เอาเปรียบใครเราเป็นตัวแทนของลูกค้าเราต้องทำไม่ให้เขาเสียหายเราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆเราทำแค่สังคมเล็กๆของเราเอาแค่กลุ่มง่ายๆที่เราไปต่ออย่างเงี้ยให้มันสงบสุขไม่ให้วุ่นวายมันก็น่าจะดีสักกว่า